ยุคติดขือที่สามสมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไปหยิบหินไปหยิบหินไปหยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริง
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
ด่านที่คุณต้นบอกว่า <laughs> แมนยู
แมนซิตี้เออสีฟ้าอยู่แต่สีแดงก็จบแล้ว
สีแดงครับผม มา ผมก็ตามคุณต้นนะครับผม เราลงบูทแคมป์ไหม
ลงไปไม่ได้เล่นตรงนั้นนะ
อะไรทำไมมันเป็น แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้สายตาผมนี่แทบจะติดลบ
<laughs> บอกแล้ว กู ศัตรูอยู่ไหนวะ กูเห็นต้นไม้ ลงไหน
มีลงด้วยนะครับ
เราลงบน เราลงตรงวัดเลยเหรอ
ฮะ ไม่รู้รีบเล่นให้จบ
มี
<laughs> อ๋อ คืออ๋อ
มีคนยังไม่ลงจากเครื่องบิน
เฮ้ยเก็บมันก่อน ตรงไหนตรงไหนตรงไหนสองตัวตรงไหน
ตัวหนึ่งลง
บ้านเล็ก บ้านเล็ก
ลงบ้านแยกเออบ้านเล็กอีกตัวหนึ่งลงงัด ลงงัดเราเลย
เฮ้ย
ลงกดดัง
แล้วทำไมเราถึงมาลงหลังคาวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ก่อนนะดิ โอ้โห เอ็ม โฟร์ โอ้ย โอ้โห กระสุนหนึ่งนัด โอ้ย สามสิบนัด โอเค อ่าอย่ารีบ
ตรงนั้นตรงนั้นมีนะตรงกลางโกดังอ่ะมีตัวหนึ่งนะ
พี่ พี่
แย่ละ
วิ่งมาหาพี่ วิ่งมาหาพี่ ล่อมันมา ล่อมันมา เช็ค โอ้โห มันเข้าหัวกูเลย <laughs> ไม่เป็นไร ชุบได้ ชุบได้ เฮ้ย มันยิงแม่นจังวะ
ตรงไหนตรงไหน
ยังยังยังเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ไงล้มไปดีลูกซองแปดไอ้น้อง
อืม
ร้อยเจอกันนี่หนุ่ม
ชุบชุบ
เอามาลูดทิ้งเหรอ
ได้อยู่ มันลงกี่คนวะในเมืองอ่ะ สองคนปะ
ที่ที่เห็นก็สองคน
โอเคงั้นหนึ่งตัวไปแล้ว
หน้าผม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 
กำลังไปกำลังไป
เก็บ เก็บไว้ก่อน พี่ พี่ไปรูทก่อน พี่ไปรูทก่อน รูทแล้วอยู่ อยู่ เดินมาหาดิฟ โลนวูฟอะ อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง พยายามช่วย cover ถ้าเกิดเขาล้มก็จะได้ซ้ำ ซ้ำได้เลย ซ้ำศพเขานะ
What
พี่หน้า หน้าหน้าหน้าพี่พี่หน้าหน้า
<laughs>
บ้านใหญ่เหรอ
บ้านหน้าผมเนี่ย
โอเค
ฮะ
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยพี่พี่หน้าเลยหน้าหน้าตัวเดียว
โอเคโอ
เอ
เออพี่
เคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
อ เฮ้ยอะไรวะเอสเอ็มหัวนัดเดียวมันล้มเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพี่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 
อะไรอะไรอะไร
พี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึงวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
เสียงเท้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า
พี่มาชุบหลังนี้พี่มาชุบหลังนี้พี่พี่มาชุบตรงนี้พี่มาชุบ
พี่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 มามามา
ระเบิดมาแล้ว
หน้าพีอ่ะ
ช่วยเขามาช่วยเขาตามตาม
ไม่หน้าไอพีอ่ะหน้าไอพีอ่ะหน้าไอพีอ่ะ
พี่พี่พี่
ไหน
พี่
ข้างหลังน้องอ่ะ
ตรงที่ mark ตรงที่ mark ตรงที่
ข้างหลัง
mark ไม่เป็นไรพี่พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไหนอยู่ไหน อุ้ยโดนไปดอกนึงเออ
อุ้ย เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เออโอเค
เอ้ยไอห่าคุณตี้
ตัวนึงตรงนี้นะ
ครับกำลังฟอนเล็บกันอยู่ตอนนี้
ไอห่าคุณตี้อีกนี่หว่าแม่งเข้ามาซ้อน ไอ้ตรงนี้เห็นเหลือเหมือนเหลือตัวดึงนะ ไอ้สองตัวนี่หว่าต้นไม้ข้างหลังอีกต้นหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยยาไม่มีโอ้พระเจ้า
เฮ้ยไปชุบก่อนได้ปะไปชุบก่อนได้ปะ
เกาะก็แตก แล้วชุบหมายถึงอ๋อชุบอันนั้นใช่ไหมได้ได้
เออไปชุบก่อนไปชุบก่อน จะได้โดดลงมาช่วยได้ด้วย หรือว่าอยากจะ skip map <laughs> ยิงคอยยิงสเปรย์ช่วยหน่อยนะพลิกพลิกยิงหน่อย อียิงยิงยิงดักเผื่อหน้าไว้เออยิงดักไว้หน้า เกมนี้มันกระสุนมันวิ่งอยู่มันมีทางวิ่ง
ถ้าผมแล้วมันวิ่งมาจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เฮ้ยพี่จะ mark
อ๋อบอท
ปอดเหรอ
ไม่จะมีบอทด้วยเหรอ
พีมันเล่นใหม่ไง
อ๋อมันออก อยู่ยังอยู่ที่ mark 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 พี่ที่ mark นั่นแหละต้นไม้ต้นไม้เดิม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 เมื่อกี้ที่พี่ยิงไปตอนแรกอ่ะ
วี่
นั่นแหละนั่นแหละตรง mark อ่ะ mark ข้างหน้าพี่อ่ะ
โคไว้น้องโคไว้น้อง
เฮ้ยหลังหินอีกตัวหนึ่ง ไอ้ห่าทำไมมันเยอะจังวะ
เออ
สวยพี่ หลังหินขวามือพี่อ่ะหินก้อนใหญ่ๆข้างหน้าพี่อ่ะ ข้างหน้าข้างหน้าพี่ไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่ที่เดิมที่เดิมนั่นแหละข้างหน้าข้างหน้าต้นอ่ะเออ อยู่หลังหินเฮ้ยหลังต้นไม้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  อีกต้นหนึ่งพี่ต้นถัดไปต้นถัดไปต้นถัดไป นั่นแหละนั่นแหละเห็นกระเป๋า
โอเค
เออสวย อีกสี่สิบวิเกิดครับ
วุ่นวายดีเนาะ <laughs>
<laughs> มีบอทด้วยวะเออ
เกิดใหม่
อ่า ไม่แล้วคือเมื่อกี้มี
ตอนแรก
ซี โฟ อ่ะ
คือจะขับรถเข้าไปใช่ไหม
ไม่กูสามารถระเบิดบ้านข้างๆได้ <laughs> ทิ้งเลยทิ้งน้องเลยบรึ๊ด คือเมื่อกี้อ่ะคิดจะระเบิดบ้านข้างๆอยู่ <laughs> แต่วิ่งออกก่อนไง
พี่เคยเล่นวัว ถือปะ
ก็เลยอดระเบิด ที่จริงสนุกแน่นอนเลยอ่ะเฮ้ย
โอเค ลงสักที โอเค ทุกคนจะไปลงตรงไหนกันอ๋อเมืองเดิมเนาะ
เราก็อยู่ตรงนี้ไง
ก็ ตามต่อ
โอเค
ยาไม่มีเลย
<laughs> ก็น่าจะแมปเวียดนามนะ โทษทีผมไม่คิดว่ามันคือเขมร
อ๋อ นี่ map ไทยเพื่อน นี่
<laughs>
map ไทยเพื่อน
ใช่เหรอ อุ้ย
เออ มึงไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเวียดนามไม่ก็มาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย
ไม่ นี่ map ไทย นี่ map ไทย
โอ
รู้สึก
้
รู้สึกว่าว่าคนไทยเขาแข่งแล้วชนะหลายรายการเขาก็เลยใส่มา
อ๋อ
อ๋อ นี่คือรู้ใช่ไหม
ใช่ อะไรไม่รู้ใช้ไปก่อน <laughs> โอ้แล้วเมื่อกี้แบบว่า มันยิงเข้าหัวเม็ดเดียวไปเลย <laughs> เสียดายจัง มันรูทครับผม
กองกู
เฮ้ย เรือยาง เก็บไปดีกว่า <laughs> ผมไม่น่าจะได้ใช้ได้ประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> ให้คนที่เขาเล่นเป็นเอามาใช้ดีกว่า มี sticky bomb เอาไว้แปะได้ แปะกำแพง มัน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 คล้ายๆกันปะ แต่ว่า sticky bomb เหมือนมันโยนได้นะ เออ <laughs> โอ้โห เสียงอะไรระเบิดอ่ะ อยู่วงแดงเลยนี่หว่า เฮ้ย เขาบอกว่าคนบาปกรรมมันจะ มันจะโดนวงแดงเว้ย เรามาดูกันดีกว่า
เดินเข้าบ้านเลย
เออ
ไม่พี่บ้านบ้านในโหมดเนี้ยมันระเบิดได้นะ <chuckles>
<laughs> ก็นั่นแหละก็เลยลองวิ่งผ่าดูนี่แหละ
เอ้ยผมเชื่อใจในบ้านจิต
<laughs> เฮ้ย เรามีบุญ <laughs> พระเจ้าช่วย
มีบุญตอนไม่ได้สู้กับคนนี่เนาะ
เออ เวรกรรม จี๊บมาแล้ว เอ้ย ดอทเดดดอท เฮ้ย ถังน้ำมัน เก็บไว้เผื่อเจอเครื่องบิน
ไม่ทำไมเมื่อกี้โพสต์เดียววะ <chuckles>
อะ คือเมื่อกี้จะยิงมัน
ทำไมมึงตายคนเดียววะ
แต่คิดว่ามันจะวิ่งตามพีมาติดๆ ก็เลยแบบว่าปีนดักดอ แม่งเดินมาพอดี <laughs> เฮ้ย เจอที่เก็บเสียงสองอันว่ะ
เสียง
มานี่ ดิฟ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 
เออมีมีแล้วครับมีแล้ว
ดิฟดิฟดิฟ ออกมีแล้วเหรอ พีเอาปะที่เก็บเสียงสไนต้นเอาปะ
มีแล้ว
โห
บ้านนี้มันแจกจ่ายจริงเว้ย
เขามีของกันหมดเลยเฮ้ย
ตอนแรก
คิวบี
นี่ตอนแรก
แซด
ตอนแรกว่าจะเกมไลโอนะเนี่ย ที่เลือกลงตรงนี้เนี่ย <chuckles>
เราเราจำได้ไหมที่เรารู้จนเพลินพอเราจะออกแล้วโดนหมดอะ
มันก็มีบ้างเพื่อน มันก็มีบ้าง
<laughs> ว่าอะไรอย่าเพิ่งประมาท
เฮ้ย อะไรวะด่า การระยะนะ
ขอลองใช้ คิว บี แซด หน่อยดิ
ตรงนั้นแสดงว่าตรงนี้มีคน
มีคนโดดร่มทิศตรงทิศ เอส อี แล้วก็มีรถเอ้ยมีรถมา
ฮะ
ยิงยิงยิงเอ่อไอรถแมพครับรถดับของ
ตรงไหน อ๋อ
อ๋อโอ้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 นี่ไหมฮะ
โอ้ยตกใจ พี่เขาชอบ
พังทีพังทีไม่ระเบิด
ยิงมัน
กระสุนหมดกระสุนหมด
มา
เฮ้ย อาร์ พี จี ว่ะ
เฮ้ยถามจริงพี่ตอนนี้พี่ต้อง cover ให้พี่นะพี่มีกระสุนอยู่ศูนย์นัด
นี่ไงกล่องนี้อาร์ พีจี ป่ะ
กลับมานี่นะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องวิ่งไปยิงมันนะพี่
<laughs> พี่อาจจะไม่ได้ยิงแต่พี่ดีนั้นโมมันเชีย
แป๊บนึงนะ
ไม
ระยะนี้มันถึงไหม่วะ
น่าสงสารว่ะ
ถึงไหมวะ อาร์ พี จี
ฮะใครยิงอะไรวะน่ะ
ไม่ถึงหามันโยนเลยพี่ชาย
อาร์ พีจี
เฮ้ยสไนผม
วงอยู่ไหนวะโอ้โหวงรักเรามากเลยอ่ะตอนนี้
แป๊บนึงนะขอหากระสุนเขียวก่อนแม่งหมดหมดเกลี้ยง
อ้าวพี่ไม่รับ
ไม่เกี่ยว
ไม่รับใครไปสักคนเหรอลูก
ฮะ
ก็เนี่ย
พี่
โครงการคนละสองประเด็นประเด็นเก็บยาไป
ไม่เป็นไรตอนนี้ได้เล่น
โอเคได้เลย
เอ ยู จี ว่ะตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจอชุดปฐมพยาบาลใหญ่ขอวิ่งไปหยิบเก็บแป๊บนึง
เป็นแรกที่หัดเล่นเลยนะ เอ ยู จี <laughs>
เอ ยู จี โอเค
พี่ดิฟพี่ดิฟได้ยินใช่ปะพี่ได้ยินใช่ปะ
ครับผมเอ่อพอได้ยิน
โอเครีบไปอยู่รีบไปหาเขาเร็วเอ็ดนัด
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ข้างล่างพี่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 
อะไรวะเนี่ย
วันนี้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 พี่ยิงพร้อมผม
ไหนผมมองไม่
เร็งๆพี่มันก็หนึ่งสองสาม
ยังไม่เห็น ไม่ผมยังไม่เห็นใครเลยอ่ะ
พยายามอย่าเหินเนินเยอะนะพี่เกมนี้ลดความง่ายมาก
พี่ตรงเนี้ยตรงนั้นน่ะ
อ๋อโอ้เอ้ยเอ้ยไปอยู่ได้ไงวะน่ะ
โอ้พี่ช้าเกิน
โอเคโอเค
ไม่ผมไม่เห็นผมมองล่างอย่างเดียว
โอเค
ผมแสดงว่าเป็นตัวโดดร่มที่ผมเห็นตอนแรกแน่เลย
เฮ้ยเราเราเราไปหาเขาเถอะขอร้อง
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเขาโดดลงมาพี่รอเขาโดดลง
เราไปหาเขาเถอะ ใจเราเรามาหาเรามาหาคอนเทนต์กับเขาได้แหละ
พี่ยิงอะไรอ่ะ
ยิงมันไง
ไม่สวยพี่
<laughs>
โอ้แม่งไม่มีกระสุนเขียวเลยพระเจ้าช่วยมีแต่จักรยานเฮ้ยจักรยานเหรอเออโอ้โหกูเลยนี่หว่ามาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
เหี้ยเอ้ย
อยู่บนเนินนะ
ไปไปไปเข้าวงเข้าวงเข้าวงพี่เข้าวงเข้าวงเข้าวง
ยิงล้มไปละ
อ๋อ
เข้าวง
โอเคป่ะพี่ถอยมาแค่นี้แหละเรามาเจอเขาเอ้ย
มันเอารถอะไรมา พี่ดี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 ขึ้นมาขึ้นมา
ยา ได้ยาน้ำมาเลยยาน้ำไม่มีแล้วช่างมันไม่เป็นไร
รีบไปละเป็นไรพี่
จี
กูสุดเหี้ย
เขาทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยมารับกูด้วย มารับกูด้วย โอ้ย
ตัวเดียววะเดี๋ยววิ่งไปเล่นเนินให้
วิ่งออกหลังวิ่งออกหลังวิ่งออกหลัง พี่หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
อุ้ยมันยิงมามันยิง
ตรงนี้ตรงนี้
ล็อกหนึ่ง
คุณตรงนั้นนะพี่ผมผมดูข้างหลังให้
เออ
เฮ้ย
ระวังตรงนี้พี่ระวังตรงนี้
โอ้นอ
ลงเนินก่อนลงก่อนยิงบนเขายิงมา
ตรงไหนดีพี่ตรงไหน
เลยเหรอ หลังไม้ต้นไม้หน้าเลย
โอ้โหเล็งไม่ได้มันเล็งไม่ได้
ตรงไหนพี่ตรงไหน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 
อุ้ย
อุ้ย
ไม่โอ้โหรอบ
ตรงไหนตรงไหน
รอบไอ้ไอ้ตรงม้าเหลืองม้าเหลือง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เมื่อกี้นึกว่าเมื่อกี้นึกว่าดี
แหม
เมื่อกี้นึกว่าดีเคลียร์ไปแล้ว
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้